สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างเมืองแปลงบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ รายการสร้างเมืองแปลงบ้านคงจะนำเสนอแนวทางหลักการหลักวิชา อันจะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติ เพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความไพบูลย์ของประเทศ และเกิดสันติภาพโลกที่แท้จริง วันนี้กับผมสมร มุสกะเป็นผู้ดำเนินรายการ และวันนี้ เข้า มาสู่ ปลายเดือนสิงหาคมแล้วครับ ปรากฏการณ์ทางการเมืองก็คือ คุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ก็ไปปรากฏตัวที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะมี คำสั่งหรือคำตัดสินในวันที่ 29 สิงหาคมเดือนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการ อีกหลายเรื่อง เช่นการเรียกร้องให้เลิก MOU 4344 นะครับที่หน้ารัฐสภา ในวันที่ วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะงั้นการเมืองก็นำไปสู่วิกฤตหรือไม่หรืออย่างไร เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามและต้อง ตามติดอย่างใกล้ชิดกับพริบตาไม่ได้ครับ เพราะวันนี้ กับผม ได้รับเกียรติและได้เรียนเชิญ ท่านหัวหน้าพรรคไทยธรรม ซึ่งท่านก็ เป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในแวดวงการเมืองนี้ ก็จะมาคุยกับเราเรื่องไทยธรรมนำชาติครับ ท่านคือดร.อโนไทย ดาวดวงดาราสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน อาจารย์สมพร ด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบสวัสดี พี่น้องประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้าน แล้วก็ช่อง PEACE TV นะครับที่อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็มี หลายเรื่องสำคัญด้วยกันนะครับและเรื่องที่ น่าติดตามนะครับ ก็เรื่องของ ท่านนายกนะครับ
ครับ
เข้าสู่กระบวนการนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของพี่น้องครับที่ได้รับผลกระทบ นะครับ จากการสู้รบครับ
โอ้ใช่ใช่
อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือให้กำลังใจแม่ทัพภาค2นะครับ ที่ดำเนินการนะครับ วันนี้ พรรคไทยธรรมครับ วันนี้ผมดร.โนไทยดวงดาราวันนี้ มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะครับมาบอกเล่า 90 ถึงนโยบายทางการเมืองนะครับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับ วันนี้การทำกิจกรรมทางการเมือง เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นสนใจ มีตัวเลือกนะครับว่าเพราะว่าวันนี้สถานการณ์หลายๆฝ่ายท่านอาจารย์ก็ทราบดีอยู่ว่า หวงเก้าอี้นะครับหวงเก้าอี้กันอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเรื่องของการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ทำเป็นเรื่องปกติคนไทยถ้าห้ามอย่างไหน เป็นเรื่องยิ่งยุนะครับห้ามซื้อเสียง ก็มีการซื้อเสียงนะครับ วันนี้พรรคไทยธรรมนะครับมีนโยบาย หลายเรื่อง โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวก่อนที่จะ คุยสถานการณ์การเมืองและนโยบายนะ
ครับท่านอาจารย์ครับ
มันมีโพลซึ่ง จากนิด้าโพลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ครับ
นั่นเห็นไหมว่าเขาไม่เอาแล้วนักการเมืองเก่า
ครับ
ไม่เอาแล้วพรรคการเมืองที่อยู่ในสภา
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้น พรรคไทยธรรมของท่านเนี่ย จึงอยู่ในสายตาประชาชนแล้วนะ
ใช่ครับ
ท่านเห็นว่านี่คือสิ่งที่ ท่านจะปรากฏที่พีซทีวีเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่า
ครับ
อนาคตเนี่ยท่านรับผิดชอบบ้านเมืองได้แน่
ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นะ
ครับพรรคไทยธรรมขอเป็นหนึ่งอาสาที่เข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับจำให้มั่นนะครับ ชื่อจำง่ายๆพรรคไทยธรรม นะครับพรรคไทยธรรม
ก็ตั้งก่อนพรรคกล้าทำนะ
ครับตั้งก่อนครับ
ตั้งก่อน
พรรคกล้าธรรมมาที่หลัง
มาทำทีหลังครับ
ครับ ผมตั้งมากับมือนะครับกับพี่น้องประชาชน
ทีนี้นี่จากการหยั่งเสียงหรือการมีโพลที่นิด้า
ครับ
ก็พูดอย่างเงี้ย ท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างเชิญครับ
คืออย่างนี้นะครับ <coughs> การสำรวจของนิด้าโพลก็คือเรื่องของการสำรวจความนิยม ของกลุ่มประชากรที่ไปสุ่ม นะครับ
ครับ
บวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับก็ เห็นพ้อง ไปในทางเปอร์เซ็นต์ที่ดีนะครับว่า พรรคการเมืองเก่าไม่อยู่ในสายตาถ้าพูดง่ายๆนะครับก็การเมืองใหม่ก็ สดใส
นั่นเองมี
ฝนซาฟ้าใส
มีความหวังและมีอนาคต
มีความหวังนะครับ
ให้ประชาชน
ที่สำคัญครับท่านอาจารย์วันนี้ วิกฤตทางการเมืองเนี่ยมันเกิดมา หลายรูปแบบ เรื่องของคดีความทางนักการเมือง เรื่องของนโยบาย ของผู้มีส่วนได้เสียคือ stakeholder พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ได้รับ นโยบายที่หาเสียงไว้ ตั้งแต่ทีแรก เป็นนโยบายที่ พูดกันลอยๆหาเสียงแบบลอยๆว่าง่ายๆบอกไปก่อนทำได้หรือไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
นี่ประจักษ์ชัดเจนนะ
เป็นที่ประจักษ์หลายๆเคสก็เกิดขึ้นแล้ว
อันนั่นคือรัฐบาล
ครับ
ไม่สามารถปฏิบัติตามนโยบายที่ให้ไว้ได้นะ
ใช่ครับ
ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีใช้มีกินนะ <laughs> ครับ
<laughs> มันก็เลยทำให้ เกิดความ ไม่น่าไว้วางใจ
เอานะทีนี้รัฐบาลเนี่ยดูจะ
ไม่เชื่อมั่น
หัวดิ่งลงแล้วทีนี้มันมีปัญหาที่โพลก็สำรวจเนี่ยมันบอกว่าพรรคการเมือง
ครับ
นักการเมืองเขตเลือกตั้งเนี่ย เขาไม่เอาแล้วเนี่ยอันนี้มันหมายถึงรัฐสภานะ
ครับ
หมายถึงฝ่ายนิติบัญญัตินะ
ครับ
ท่านมีความเห็นอย่างไรว่าเขาเนี่ยผิดตรงไหนที่ประชาชนบอกว่า ไม่เลือกแล้วไม่เอาแล้วพรรคเหล่านี้
คือท่านอาจารย์ท่านนำเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า จากการตามข่าวท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ ฝ่ายค้าน กับฝ่ายรัฐบาล
พวกเดียวกันหรือเปล่า
เห็นไหมครับ
<laughs> ครับ
เสียงปิ่มน้ำ วันนี้ถ้าเป็นนายก ญี่ปุ่น คงไม่ต้องรอ ศาลตัดสิน ลาออกด้วยสปิริตแล้ว
ครับใช่
การเดินหน้าทางการเมืองเกิดขึ้นใหม่
ครับ ครับ
บ้านเรามันไม่เหมือนกัน ความรับผิดชอบต่อสังคมมันไม่เหมือนกัน เพราะ ยกตัวอย่าง case study ที่ญี่ปุ่นที่ผมไปศึกษาดูงานมา
เอาเป็นไงบ้างครับ
นะครับ
เป็นไงบ้าง
ความมีระเบียบวินัย
อืม
การซื่อสัตย์สุจริต
อืม
การรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคม
อืม
นะครับ ผมว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างมากกว่าเรา
มากกว่าทีเดียวบ้านเมืองก็ดูได้
ใช่ครับ
<laughs> เจริญรุ่งเรืองไปขนาดไหนนะ
ครับ แต่คนไทยเรา ไม่ยอม นะครับ
ก็อันนี้คือถ้าพูดกันตรงๆนะ
ครับ
นั่นยังผจญสึนามิอะไรๆเยอะแยะไปหมดนะ
ครับ
ของเรานี่แทบจะไม่มีลมสบายๆนะ
ครับ
ดินฟ้าอากาศดีทั้งนั้น
ครับ
ทีนี้เขาเป็นประเทศประชาธิปไตยหรือเราไม่เป็นประเทศประชาธิปไตย ท่านหัวหน้าว่าไงครับ
คืออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ถ้าพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ย ของต่างประเทศกับของเรามันต่างกันเรื่องเดียว มันมีคำอยู่หนึ่งคำอยู่หนึ่งประโยคว่า ในเมื่อปากท้องยังหิวอยู่ประชาธิปไตยยังเต็มใบได้ยังไง เป็นคำถามที่ ชวนคิด วันนี้การเลือกตั้งแม้แต่เลือกตั้งท้องถิ่น เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
เทศบาลสทสจไล่จนถึงอปท ในหลายบางพื้นที่ ท่านอาจารย์ว่า มีสิทธิ์ไหมที่ไม่มีการซื้อเสียง
ยังหนักกว่าเดิมมั่ง
ถูกต้องครับ
<laughs> ครับ
วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก คนแสวงหาอำนาจไม่แสวงหาผลประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว
ก็นี่แหละคือภายใต้ อำนาจไม่เป็นของปวงชนไง
ครับผม แต่ของเรา วงชนให้อำนาจเขาอะ
ก็ บางส่วนอย่างอินเดียเนี่ยแย่กว่าเราอีกแต่ไม่ซื้อเสียงไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ซื้อได้แต่ประเทศไทยนี่แหละ
ถูกต้อง กกต.บอกว่าไง
ครับ ไม่เห็นมีจับไม่ได้
สุจริต
สุจริตไม่เห็นมีใครถูกจับถูกดำเนินคดี
เที่ยงธรรม โปร่งใสตรวจสอบได้
<laughs> ใช่
นี่สว คดีจะเป็นปีมั้งครับอาจารย์
ก็ดูจะ ใกล้จะหมดอายุสภาแล้วถึงจะสรุปได้
ถ้าเป็นคดีทางการเมืองที่ฝ่ายตรงข้าม ผมว่าเสร็จสิ้นไปนานแล้ว
ครับก็เนี่ยพิกลพิการอยู่ในเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้อันอย่าไปคิดมากก็
นี่ไงผมถึงบอกว่าวันนี้ ถ้าเรามานั่งมองคิดกันว่าการหาเสียงข้างหน้าเนี่ย พรรคเนี่ยเราควรจะเป็นพรรค ที่ให้พี่น้องประชาชนจับต้องได้โดยการนำเสนอนโยบาย
ผมเห็นด้วยเดี๋ยวผมเห็นด้วยนะแต่นี้ต้องพูดรูปธรรมอันนี้หน่อย
ครับ ครับ ครับ
ตามสถานการณ์นะ ก็คือกรณีชายแดนไทยกับกัมพูชา
ครับ
มีการปะทะกันตั้ง 4-5 วัน
ครับ
และมีตกลงหยุดยิงเนี่ย
ครับ
และพี่น้องก็ตายบ้าง บาดเจ็บเยอะอพยพกันเยอะแยะทหารก็เสียชีวิต
ครับผม
อันนี้ต้องถามพรรคไทยธรรมว่าท่านมีนโยบายมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> คือมันเกิดแล้วถูกไหมครับ ทางพรรคธรรมก็ร่วมสนับสนุนนะครับแล้วก็ นำสิ่งของนะครับไปให้กำลังใจพี่น้องทหารนะครับ
ครับครับ
สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดครับท่านอาจารย์ วันนี้เราก็รู้ว่า ทางพี่น้องกัมพูชา นะครับหรือว่าที่ก็เล่นเรียกกันติดปากว่าละแวก
ครับ
ไว้ใจไม่ได้ แล้วก็บุกรุก นะครับ ยึดพื้นที่เรามานานพอสมควร วันนี้แม่ทัพภาคสองตีคืนนะครับ เหลือบางจุดนะครับแล้วก็ยังมี ข่าวนะครับ หยุดยิงไปแล้วยังมาวางกับระเบิดอีกนะครับพี่น้องทหารก็เจ็บ
ยังต่อล้อต่อเถียงอยู่ทุกวันนะ
ถูกต้องครับวันนี้สำคัญที่สุดเลยท่านอาจารย์ถามมาเป็นประเด็นที่ดีมาก
ครับ
ผมไปออกรายการช่องหนึ่งผมก็ให้ข้อคิดเห็นไปวันนี้เรามีงบประมาณบางส่วนนะครับที่ไปอุดหนุน กัมพูชาอยู่นับพันล้านบาท ในเรื่องสาธารณสุขเรื่องของการศึกษาเรื่องอะไรหลายๆเรื่องนับพันล้านบาทนะครับ วันนี้ครับ ต้องทำให้ชัดเจนนะครับ ผมว่าเอางบประมาณบางส่วนนะครับ infrastructure ใน บ้านเรานะครับทำถนนหนทางเต็มไปหมดผมว่าจัดงบบางส่วนนะครับ แล้วก็งบประมาณอุดหนุนนะครับทำรั้วเลย ให้มันจบสิ้นเลยหลายต่างประเทศก็ทำกันหมดแล้ว พี่น้องลาวทำแล้วเวียดนามทำแล้วฝั่งนู้นนะครับกั้นหมดแล้ว จีนทำแล้ว
อเมริกา
อเมริกาทำแล้วอเมริกาก็กั้นกับ
<laughs> ครับ เม็กซิโก
เม็กซิโก
ครับ
มันจบปัญหาหลายเรื่องเช่น
เอาล่ะที
การลักข้ามแดนยาเสพติดหลายเรื่องเลย
ก็ นี่ข้อเสนอนะ
ครับ
ทีนี้ยังมีข้อเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของที่ให้กำลังใจทหารและประชาชนที่บาดเจ็บล้มตายเราไปให้สิ่งของระดมไปให้เนาะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ MOU ที่เขาพูดกันเนี่ย44 43 44เนี่ย
ครับ
ท่านเห็นว่าสมควรจะยกเลิกหรือเปล่าครับ
ท่านครับ กติกาเนี่ย MOU ก็คือการ เขียนสัญญาพันธะต่อกัน
ข้อตกลง
ข้อตกลง
ครับ
ถ้าอาจารย์สมพรละเมิดผมอ่ะผมจะเอาไว้ไหมข้อตกลง เหมือนผมละเมิดท่านอาจารย์ เราแจ้งความประสงค์เลยยกเลิก
ครับ
ยกเลิกเลย เพราะคุณละเมิดก่อนวันนี้เชิญทูตมาเพียบเลย รู้แล้วเขมรวอบวางระเบิด ยิงก่อน แล้วก็ยิงไม่มีทิศมีทางด้วย รู้กันหมดแล้ววันนี้ต้อง ประกาศ อย่างชัดเจน
ยกเลิกเลยนะไม่ต้องไปสนใจอะไรเราเมื่อไม่ตอบรับแล้วก็เป็นการ
ยกเลิกเลย
เรียกว่ายุตินี้ไปเลยเนาะ
ครับ
ก็ แล้วทีนี้อีกนิดหนึ่ง ท่านคิดว่าเราเนี่ย ฝ่ายรักสงบนะไม่ใช่ยิงก่อนนะเขายิงก่อนนะ <laughs> และชอบไปฟ้องศาลโลกฟ้องคนนั้นคนนี้
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ชัดแจ้งแล้วใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
จำนวนต่อหลักฐานว่าแม้แต่มือถือเนี่ยที่ทำหล่นไว้ใช่ไหมเขาก็วาง
ครับ ครับ มีคลิปวางระเบิด
<laughs> มีคลิปวางระเบิด ครับก็เป็นว่าเราต้องให้กำลังใจกองทัพนะ
ครับ
ครับเอาละทีนี้ คำถามต่อมาเนี่ยเราเนี่ยเมื่อเป็นพรรคที่อยู่ในสายตาประชาชนแล้วเนี่ย
ครับ
กับนโยบายที่สำคัญสำคัญของท่านมีอะไรบ้างเชิญครับ
วันนี้นโยบายพรรคไทยธรรมมี หลายอย่างด้วยกัน
ครับ
ครับในเบรกที่แรกเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยที่ผมมานำเสนอนะครับเดี๋ยวจะบอกด้วยกัน2ข้อ
ครับดีครับดี
ในช่วงที่ 2ก็จะมีท่านผอ.สรพงษ์บุญจันทร์นะครับมานำเสนอ2ข้อแต่จริงๆเป็นนโยบายของพรรคไทยธรรมของเรา
เอาดี ครับ
สิ่งแรกเลยเนี่ยครับวันนี้เราต้องยอมรับว่า สถานการณ์เศรษฐกิจฝืดเคือง เกษตรกร ผลผลิตไม่ได้ราคา นะครับ ส่งออกก็ไม่ได้ ดีนะภาษีทำเหลือ 19% นะครับเมื่อเช้านี้ผมได้รับ นะครับร่วมประชุมกับคณะท่านทูตออสเตรเลียเรื่องของ FTA เรื่องของโคนมผลิตภัณฑ์นมผงที่จะเข้ามา ในเมืองไทยนะครับ วันนี้พรรคไทยธรรมทำเรื่องจริง พรรคไทยธรรมเราเนี่ยเราก่อ ร่างสร้างพรรคมาเนี่ยมาจากนักวิชาการนะครับ โดยเฉพาะผมดร.โนไทยดวงดารานะครับท่านรองหัวหน้าพรรคอีกท่านก็คือท่านดร.นายแพทย์กิติกรวิชัยเรืองธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคหัวใจ ท่านเลขาธิการพรรคท่านอาจารย์ทนายวิสรุต คุดไกรวันนะครับ กำกับดูแลข้อบังคับพรรคและกฎหมายพรรคอยู่ในขณะนี้ พรรคไทยธรรมเนี่ยเราลงพื้นที่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งประเทศไทยแทบจะทุกจังหวัดนะครับ
อืม
ก็เลยไปกลั่นกรองครับ brainstorming จากทั่ว
ครับ
นะครับของพี่น้องประชาชนไปสังเกตการไป in-depth interview ไปฝังรากเชิงลึกดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงทำอะไรมุมมองที่ว่าเราจะทำอะไรแล้วกลั่นกรองมาเป็นข้อ แบ่งประเภท แยกออกมาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสังคม นะครับวันนี้พรรคไทยธรรม <coughs> ตอนนี้ ท่านอาจารย์สมพรตอนอายุท่านอายุ18ปีเนี่ย ผมว่าอาจารย์ยังแก้ผ้าโดดน้ำอยู่เลยนะ
สมัยนั้นเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เด็กอายุ18ปีเนี่ยครับ หารายได้ได้แต่ตอนนั้น18ปีท่านอาจารย์สมพรหารายได้ได้ยังครับ
ต้องอาศัยพ่อแม่แหละ
ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
วันนี้ก็เหมือนกันเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอล็อกวางไว้ AI มาแล้วโซเชียลมาแล้วถูกไหมครับ วันนี้สมาร์ทโฟน สำคัญมาก โทรศัพท์ ของอาจารย์ยังใช้ปุ่มกดอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะเลิกแล้ว
สมาร์ทโฟน
สมัยก่อน จะค้าจะขาย อยากให้คนรู้จัก ก็ต้องไปอยู่ปากซอย มาอยู่ท้ายซอยคนขายไม่ได้ ถ้าอยู่หน้าซอยยังพอมีลูกค้ามองไปมองมาเห็นอาจารย์สมพรมาขายกล้วยทอดอยู่ตรงนี้เห็นแล้วถ้าขายท้ายซอยขายไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปไง ขอให้อาจารย์สมพร ทอดกล้วยทอดอร่อยอยู่ท้ายซอยขายได้ไหมครับ
ก็ได้แล้วเพราะมีเครื่องมือ
ปักหมุด GPS
ครับ <laughs> มีเครื่องมือครับ
โซเชียล วันนี้สำคัญไงโซเชียลสำคัญ พรรคไทยธรรมจึงมีนโยบายสำคัญเร่งด่วนหนึ่งข้อก่อนเลยครับที่ผมจะนำเสนอ18 ปี 18 ปี อายุ18 ปี 100,000 1อาชีพ18 ปีก็กู้ได้
เดี๋ยวต้องอธิบายรูปธรรมมันหน่อย
ถามทำไมว่า100,000 1อาชีพ18 ปีก็กู้ได้ วันนี้เด็กโซเชียล เด็กที่เป็นสมาร์ทโฟนเก่งตรงนู้นอายุ18เก่งกว่าเราอีก
คนสมัยใหม่เก่งมาก
เก่งมาก
ครับ
วันนี้ครับ พรรคไทยธรรมบอกว่า100,000 1อาชีพ18 ปีก็กู้ได้
ครับ
ทำอะไรครับ ตอนนี้ น้องๆหลายคนไม่ต้องกู้กยศแล้ว ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่แล้วไปโรงเรียนทำไงครับ dropship เป็นนายหน้า
อ๋อ
TikTok
อ่า
ขายของออนไลน์ นู่นนี่นั่นปักตะกร้าเป็น influ ถูกไหมครับได้รายได้ แต่อะไรครับ แต่ขาด โอกาสทางการได้รับ ช่วยเหลือทางการลงทุน เพราะว่า
ครับ
กฎหมาย บอกว่าอายุ 20 ปีถึงบรรลุนิติภาวะถึงจะพึ่งพาตัวเองได้ถึงจะไปทำสถาบันการเงินได้ถึงจะไปกู้ตังได้
ทำนี้
พรรคไทยธรรมบอกเฮ้ยกฎหมายข้อนี้ต้องแก้ เพราะคุณบอกว่า18 ปีคุณให้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ถูกไหม
อ่า
มีสิทธิ์เลือกตั้งเลือก
แต่ แต่ทำ
คนไปบริหารประเทศ
แต่ทำนิติกรรมไม่ได้
แต่ไม่มีสิทธิ์ไปหาแบงก์ไปหาธนาคารแหล่งเงินทุนปิดโอกาสกฎหมายข้อนี้ก็ต้องแก้ วันนี้พรรคไทยธรรมบอกว่า อายุ18 ปี
ครับ
1อาชีพ 100,000 กู้ได้ อันนี้สำคัญมาก นโยบายข้อที่2เครดิตบูโร
โดยที่ว่าติดกันลุงลังไปหมดทุกคนไปทำเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้ <laughs> ติดเครดิตบูโร
อาจารย์น่าสงสารนะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย พี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดหลายคน สมมติฐานเงินเดือน 15,000 เป็นพนักงานบริษัท
อืม ครับ
ไปทำบัตร นู่นบัตรนี่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันละ 30,000 กว่าบาทป้ายแดง
ก็ต้องผ่อนเขา
ไปผ่อน
ครับ
ไปกู้บัตรมา 15,000 บังเอิญ เดือนนี้แม่ป่วย พ่อป่วยน้องชายป่วยรถล้มนู่นนี่นั่น ไปกดตังมา เงินเดือนมาไปรักษาหมอหมดไปหาคลินิกจ่ายไปหมดแล้ว ไม่มีตังส่ง3 เดือนโดนฟ้องติดแบ็คลิสต์ ถามว่าคนเนี่ย 30,000 50,000 100,000เนี่ย ติดแบ็คลิสต์แล้วแต่ถามว่าเขาง่อยเปี้ยเสียขาเหรอเขาไม่มีโอกาสที่ไปทำก๋วยเตี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ต่อเหรอ
ใช่ เออ
แต่ไปติด NPL ไปหาแหล่งเงินทุนไม่ได้แล้ว วันนี้ธกส.ยังเช็คแบ็คลิสต์เลยอ่ะคิดดูดิ
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ออมสินไม่ได้กรุงเทพไม่ได้ยิ่งพาณิชย์ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
<laughs> ต้อง
พรรคไทยธรรมจึงบอกว่าเฮ้ย มันเกินไป ถ้าเครดิตบูโรเนี่ยมันต้องมี rank มี rate หรือมีขั้นต่ำ พรรคไทยธรรมบอกว่า พี่น้องใช้แรงงานพี่น้องที่ไปประกอบธุรกิจเล็กๆน้อยๆ มันมีโอกาสฟื้นตัวได้อีก คนเรา ผิดพลาดครั้งแรกเป็นครูรู้แล้วนี่เฮ้ยกู้ตังมาทำแบบนี้ขาดทุน เฮ้ยคิดออกแล้วว่าจะต้องทำอย่างนี้จะไปกู้แบงก์อาจารย์สมพร เองติดบูโรอยู่ข้ามันยังไม่ให้เอง เองต้องเอาตังเก่าไปใช้เขาก่อน ก็คนมันเพิ่งล้มมาจะเอาตังเก่าที่ไหนแล้ว
ทีนี้ทางพรรคสนับสนุนหรือแก้กฎหมายแล้วยังสนับสนุนยังไงบ้างครับ
พรรคไทยธรรมบอกว่าวันนี้ถ้าพรรคไทยธรรมนะครับได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เรื่องแรก18 ปี 101,000 อาชีพ18 ปีต้องกู้ได้ เร่งทำ2เรื่องเศรษฐกิจจะโตต้องกลับมามีฟันเฟืองใหม่เรื่องของแรงหรือขั้นต่ำของเครดิตบูโรพรรคไทยธรรมบอกว่าถ้าหนี้ไม่เกิน1 ล้านผมว่ามันยังไม่เยอะ นี่นะครับ เริ่มใหม่ไม่ติดบูโรหนี้ไม่เกิน1 ล้านนะครับ
ก็
หมายความว่ายังไง
1 ล้านมันล้มละลายคนธรรมดาและนี่
ต้องปรับใหม่ไง
เรายังไม่ล้มละลายเลยถูกไหม
ใช่มันต้องปรับใหม่
และแม่กู้แล้ว
เกินไป ถ้าคุณประกอบธุรกิจจดทะเบียนการค้าเป็นหนี้2 ล้าน3 ล้าน4 ล้านคือธุรกิจใหญ่
เนี่ย
อันอย่างนั้นว่ากันไป
ก็เป็นว่า นโยบายสำคัญสองข้อนี้นะ
ครับ
ต้องแก้ไขและต้อง
มันปิดช่องทาง
พิจารณานะ
อาจารย์คิดดูดิกลุ่มคนจำนวนมาก ที่มีองค์ความรู้แล้วนะ ผมถือว่าประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ย
ครับครับ
แสดงว่ามีองค์ความรู้ในเรื่องการค้าขายแล้วเรื่องนั้นๆแล้ว ให้เขาสามารถมาทำธุรกิจใหม่ต่อยอดใหม่ได้
ครับ
วันนี้ฟันเฟืองเศรษฐกิจ มันถึงจะเกิดแคชโฟลว์ไปเรื่อยๆ
เอาละ เราเสนอนโยบายสองข้อนี้ก่อนและเดี๋ยว
ในเบรกแรก
ในเบรกแรกนะ
ครับ
ต่อไปก็
2 ข้อ
ท่านผอ.
ผอ.สรพงษ์บุญจันทร์ผมทำนโยบายไว้แล้วอีก2ข้อเป็น 4ข้อ
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเกริ่นไว้นิดนึง พี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างเลยลำไยราคาตกต่ำ เขาทำพรบลำไยแล้ว
ข้าวก็ตกต่ำผลไม้รากไม้ทุกอย่างแหละ
ข้าว สมัยประชานิยมก็ 15,000 ตอนนี้ข้าวอินเดียปล่อยออกเหลือ 5,600 ต้นทุนยังไม่ได้เลย
สมัยนี้ อะไร 5,000 ครับ ครับ
วันนี้ต้องมีพี่น้องเกษตรกรบางส่วนยังมีประมงอีกนะมีปลา มีกุ้งอีก
ครับ
ผมทำนโยบายไปแล้วเดี๋ยวให้ท่านผอ.มาพูดต่อ
ได้ครับได้ครับท่าน
อีกเรื่องหนึ่งสำคัญที่สุด หมู่บ้าน
ครับ
อสมได้ 2,000 นะครับวันนี้อสมได้ 2,000 วันนี้ถ้าเลือกพรรคไทยธรรมนะครับพี่น้องที่เป็นอาสาอปพลนะครับหรือชลบนะครับ ได้เบี้ย เหมือนอสม
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้ท่านสรพงษ์
ได้
มาขยายความต่อ
เดี๋ยวขยายความต่อนะ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านฟังที่เคารพครับเราได้พบกับพรรคไทยธรรม นำชาติซึ่งจะเป็นเรื่องของยุคใหม่และมิติใหม่
ครับผม
เป็นเรื่องที่ เราจะต้องหาเลือดใหม่หาพูดง่ายๆหาคนที่ทำการเมืองเพื่อประชาชนใหม่นะก็คือพรรคไทยธรรม
พรรคไทยธรรมทำจริง
ทำจริงครับ
ยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน
ครับครับถ้างั้นก็เราจะได้ ดูท่านหัวหน้าพรรคว่าจะได้ประกาศไป ทั่วประเทศอย่างนี้นะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะ
ครับผม ครับท่านอาจารย์ครับ
งั้นผมก็ขอกราบขอบคุณท่านหัวหน้าเป็นอย่างยิ่งครับ แล้ว กับผมพร้อมทั้งท่านอโนไทยดวงดารา จะขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปเวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านอาจารย์